สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hero's Land GrimLoot วันนี้เราจะพาทุกคนมาตีบอสกัน บอสที่ว่านี่ก็จะเป็นบอสตัวนี้นะ ไปที่แผนที่โลก dungeon สร้างเมืองทรายดูด บอสด้วงนะฮะ จ้าวภัยทะเลทราย บอสตัวนี้เราจะลงได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล แปดสิบ นะฮะ แล้วก็ยศหมี อาวุธที่แนะนำให้ในใช้ในการตีบอสตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธพวกนี้นะ ที่เป็นพวกอาวุธธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุสายฟ้า ไอเทมที่ drop ของบอสตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของฮีโร่กัน ฮีโร่ที่แนะนำให้ใช้ในการลง dungeon นี้ก็จะเป็นฮีโร่ตัวนี้นะตะลุงนะ จอมเวท ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่สายน้ำแข็งนะฮะ เป็นฮีโร่ที่ผมคิดว่าฮีโร่ที่ทำ damage ได้สูงที่สุดในสายน้ำแข็ง skill ของฮีโร่ตัวนี้ก็จะเป็นพายุหิมะ รูปแบบของ skill จะเป็นการยิงพายุหิมะลงมาจากฟ้านะฮะ โจมตีใส่เป้าหมาย damage ของพายุเนี่ยจะเป็น skill โจมตีต่อเนื่องนานถึง ห้า วินาทีนะฮะ ลงทุก ศูนย์จุดห้า วิ และในการโจมตีของ skill พายุหิมะเนี่ยก็จะติด debuff สองอย่างนะฮะ debuff ที่ว่าเนี่ยก็จะมี debuff ที่ชื่อว่าผนึกน้ำแข็ง แล้วก็ debuff แช่แข็ง debuff ที่เรียกว่าผนึกน้ำแข็งเนี่ยเมื่อเป้าหมายโดน debuff ตัวนี้ก็จะทำให้การโจมตีในครั้งต่อไปเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นาน สิบ วินาที เมื่อเป้าหมายโดน skill นี้นะฮะก็จะมีโอกาสติด debuff แช่แข็ง เมื่อเป้าหมายโดน debuff แช่แข็งเนี่ยก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น การโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีที่เรียกว่า True Damage ความแรง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่การโจมตีครั้งนี้เป้าหมายจะไม่โดน damage จาก critical passive เนี่ยเมื่อเราใช้ฮีโร่ตัวนี้นะฮะก็จะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มองข้ามความต้านทานบวก สามสิบ หน้าตาของตะลุงเนี่ยเริ่มต้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ผมได้ skin มาสองชุดนะฮะ ไม่รู้ใครออกแบบชุดนะ ชุดที่ได้มาเนี่ยดูดูฟุ้งฟิงมาก ต่อไปเราไปดูในส่วนของทางด้านอุปกรณ์ สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการลง dungeon ในวันนี้นะ ก็จะเป็นเซตนี้นะ อาวุธที่ใช้ในการตีบอสตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมดนะ แต่อาวุธที่สำคัญที่สุดในการลงตีบอสตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้นะ ชิ้นแรก ค้อนน้ำแข็งล่าเทพ หรือว่าจะใช้ชิ้นนี้ก็ได้นะ ปืนน้ำแข็ง น้ำแข็งจองจำ แต่ในส่วนของธนูน้ำแข็งเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้อาวุธที่ตัวเองคิดว่าแรงที่สุดก็ได้ หรือว่าอาวุธที่ตัวเองมีใช้ไปก่อนได้นะ แต่ในส่วนของค้อนกับปืนเนี่ยคือขาดไม่ได้นะในการตีบอสตัวนี้ อาวุธชิ้นแรกนะ ธนูวายุเทพเนี่ย เมื่อเรากดใช้ skill นี้นะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่ม buff ให้กับตัวเองนะฮะ buff ที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการวิ่ง แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีต่อเนื่อง แปด วิ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราใช้ skill นี้
โจมตีใส่เป้าหมาย เราก็จะไม่เสียพลังกาย ในส่วนของ skill passive นะฮะ
เมื่อเรายิงโจมตีปกติเนี่ยใส่เป้าหมายนะ ก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ที่เป้าหมาย
ติด debuff ผนึกน้ำแข็ง เมื่อเรายิงใส่เป้าหมายเนี่ยครบ หก ครั้งนะ ครั้งที่ หก เนี่ยก็จะปล่อย skill ไล่มนต์น้ำแข็งเนี่ยใส่เป้าหมาย ก็คือเป็น damage ที่แรงขึ้นกว่าทุกดอกที่ยิงไปนะ ในส่วนของ status ก็จะประมาณนี้ อาวุธชิ้นต่อไปนะฮะ เป็นค้อน ค้อนน้ำแข็งล่าเทพ ในการใช้ skill ของอาวุธชิ้นนี้ก็จะเป็นการทุบศัตรูหนึ่งครั้งนะใส่เป้าหมาย เป้าหมายที่โดนเนี่ยก็จะโดน damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยกระเด็นแล้วก็ติด stun ในส่วนของ passive เนี่ย เมื่อเราติดตั้งอาวุธชิ้นนี้ในตัวฮีโร่ก็จะเกิดวงแหวนรอบตัวเนี่ย ทำให้เป้าหมายเนี่ยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง status ที่อัพได้ก็จะประมาณนี้ อาวุธชิ้นสุดท้ายนะชิ้นที่สามก็จะเป็นปืนน้ำแข็ง น้ำแข็งจองจำ
เมื่อเรากดใช้ skill นี้นะฮะ ยิงใส่เป้าหมาย จะเป็นการเก็บ stat พลังงานสะสมนะฮะ เมื่อเรายิงใส่เป้าหมายเนี่ยครบ ห้า ครั้งนะฮะ เมื่อเรายิงครั้งที่หกเนี่ย จะทำให้ damage โจมตีในครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้น
ส่วนของการแปลเนี่ยก็ผมอัพเป็นใช้เป็น damage skill นะฮะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาพวกชุดนะฮะ พวกเสื้อผ้ากับรองเท้าเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเซตเดิมนะฮะ เซตของคำสาปมาลาตีก็จะมีเอฟเฟกต์ของการดูดเลือด แล้วก็เมื่อเราโดน debuff เนี่ยก็จะโดน damage เบาลง เสื้อกับรองเท้าผมก็จะใช้เป็นเซตเดียวกันนะฮะ ในส่วนของสร้อยคอแล้วก็แหวนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเซตของการเพิ่ม critical เหมือนเดิมนะ ของวิเศษ ของวิเศษเนี่ยก็จะใช้เป็นลูกแก้วโล่โลหิตที่ใช้ในการเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ผมที่ใส่นะฮะก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของธาตุน้ำแข็งนะ แล้วก็การเพิ่ม critical นะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage critical สำหรับเซตของจิ๊กซอว์เนี่ยจะใส่เป็นผสมกันก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเซตของมันก็ได้นะ ในส่วนของไพ่ ไพ่ที่ใช้ก็จะเป็นไพ่ตัวนี้นะ ที่เพิ่ม damage ของธาตุน้ำแข็ง ช่างทำเล็บยอดฝีมือ สำหรับ status โดยรวมนะฮะ ของฮีโร่ตัวนี้ก็ จะอัพได้ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเล่นธาตุน้ำแข็งเนี่ยแนะนำให้อัพในส่วนนี้นะ การเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง อุปกรณ์เราก็พร้อมหมดแล้วนะ ทีนี้เราไปลุยบอสกันนะ ให้เราไปที่แผนที่โลกนะ dungeon ซากเมืองทรายดูด จ้าวภัยทะเลทราย วันนี้เราจะมาตีบอสด้วงกันนะ แต่จะมาโซโล่เดี่ยว ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ใน dungeon เรียบร้อยแล้วนะฮะ เริ่มแรกมาเนี่ยเราก็เดินเข้าไปหาบอสได้เลยนะฮะ เพราะว่า dungeon เนี้ยไม่มีพวกลูกจ๊อกมาให้กวนใจ เราสู้กับบอสตัวตัว เริ่มแรกในการต่อสู้เนี่ยให้เรายิง skill เนี่ยทำ damage เนี่ยใส่บอสนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็หลบ skill ของบอสเนี่ยไปเรื่อยๆ ยิงไปหลบไป เมื่อเราโจมตีมันได้สักพักหนึ่งเนี่ยบอสมันจะกางโล่ออกมานะฮะ โล่เนี่ยจะมีทั้งหมดสองชั้น ถ้า damage ของเราเนี่ยที่เราโจมตีเนี่ยเบานะฮะ หรือว่าโจมตีไม่แรงเนี่ยเราก็จะตีบอสไม่เข้า เลือดบอสไม่ลด เราต้องใช้ skill ที่มีความรุนแรงสูง ถึงจะทำลายโล่ของมันได้ อาวุธที่ทำลายโล่ของมันได้นะฮะ ก็จะมีอยู่สองอันนะฮะที่เราพกมา ก็คืออาวุธที่เป็นค้อนอันนี้นะฮะ แล้วก็อาวุธที่เป็นปืน ตอนนี้ครับมันกางโล่นะฮะสองชั้น เมื่อมันกางโล่เนี่ย จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโล่นะฮะอยู่ด้านบน ในจังหวะนี้ถ้าเราโจมตีปกติเนี่ยเราจะยิงมันไม่เข้าเลยนะฮะ เราต้องใช้ skill เนี่ย อันนี้ผมใช้ค้อนทุบนะฮะ นี่ฮะโล่มันแตกแล้วฮะหนึ่งชั้น ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งชั้นฮะ เราก็ใช้ skill ที่เป็นปืนน้ำแข็งนะฮะยิงเข้าไป
หรือว่าจะใช้ค้อนทุบก็ได้ฮะ แล้วแต่ความถนัด
เรียบร้อยฮะโล่แตกสองชั้นนะฮะ เมื่อโล่แตกแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถโจมตีมันได้ เท่านี้เราก็โจมตีมันไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเลือดมันจะหมดเนี่ย เท่านี้เราก็ชนะแล้ว เรียบร้อยฮะจบฮะ ชนะได้สมบัติ สำหรับคลิปหน้าจะมาเจอบอสตัวไหนอีกเนี่ย ก็เตรียมตัวมารับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ